คิดได้เพราะว่าหยังเพราะว่า
แม่น
ขันยาวหลายมันก็
มันก็มันบ่แม่นอันนี้แหมค่ะขึ้นแหมมันก็อันไม้งอกคือเก่าแหม
มันม่วนๆแหม เออ แม่นๆรายได้เป็นจังไดต่อเดือนบางช่วงพีคๆว่าหันได้ยินข่าวว่าขายดี
ช่วงพีคๆช่วงพีคๆก็ได้20,000อยู่ค่ะ
ได้20,000ต่อเดือนหรือต่อมื้อ
20,000ต่อมื้อแต่ว่าอันนี้คือต้องหักค่าใช้จ่ายเดี๋ยวเด้ ฮะ
20,000ต่อมื้อเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นค่ะพีคสุดก็คือได้
20,000
มื้อละ15,000หลักหักค่าใช้จ่ายค่าแรง
ราคาค่าใช้จ่ายค่าแห้งแล้วเหลือมื้อละ 15,000
ค่ารถ แม่นค่ะค่ารถค่ากิน
ค่ารถค่ากินเนาะ
แม่นค่ะเฮาก็หักให้ผู้ตัดผู้ขนผู้รถไปส่งอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ ครับ
อันนี้ก็คือได้อยู่บูมๆคักๆช่วงหนึง
บ่มบู รายได้เด้อครับพ่อพี่น้องสุดยอดเนาะ
<laughs> รายได้ อัน ได้จนว่าได้เฮียนหลังหนึ่งล่ะค่ะได้เฮียนหลัง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอเสรภูมิครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับมื้อนี้มาเล่นกับน้องกี้นะครับคนความคิดบ่คือหมู่นะครับเขียวๆนั่นคือแปลงเข่านะครับรอบเพิ่นนี่เป็นแปลงเข่าเบิดนะครับแต่ว่าเพิ่นเลือกที่จะปลูกหญ้านะครับพ่อแม่พี่น้องครับเฮ็ดคิดบ่คือหมู่เฮ็ดบ่คือหมู่นะครับ ตอนนี้นะครับรายได้เพิ่นบ่ใช่ธรรมดานะครับตกมื้อละ 20,000 ก็มีนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับน้องกี้นะครับเคล็ดลับการปลูกหญ้านะครับการตลาดเพิ่นจังไดเพิ่นคือขายดีกว่าหมู่แท้นะครับเพิ่นมีแนวทางจังไดแน่นะครับเดี๋ยวเราสิไปขอความรู้กับน้องกี้นำกันนะครับก่อนจะไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับติดตามบ่าวรุทธ สีเกดครับผมพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้นะครับผมกับสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาใส่อาทีไคโตซานนะครับเพื่อยังแน่นะครับอาทีไคโตซานนี่ก็คืองัวผอมงัวจ่อยเลี้ยงลูกบ่ดีน้ำนมบ่มีนะครับเป็นสัตว์ไม่ชัดเจนผสมติดยากเป็นโรคเป็นภัยดุวิธีใส่ของเพิ่นนี่ง่ายๆครับ1ฝาต่อน้ำ20 ลิตรนะครับใส่ลงไปแค่นี้นะครับงัวของพ่อแม่พี่น้องนะครับก็สิสุขภาพดีนะครับมีภูมิต้านทานที่แข็งแรงปกตินะครับขวดหนึ่งนะครับอยู่ที่590 บาทนะครับโปรโมชั่นตอนนี้สั่งมื้อนี้นะครับ3ขวดเพียง900 บาทนะครับส่งฟรีนะครับเก็บเงินปลายทางสั่งซื้อนะครับ0843004156 บ่าวรุทธ สีเกด confirm ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
บางคนเขาก็เพิ่นว่ามันยาวเนาะเพิ่นก็ไปตัดเนาะ
อ่า
มันเป็นหลายท่อนเนาะ
อ่า
มันก็สิ หลายไหมเป็นสั้นๆไหมค่ะมันก็สิบ่แบบว่ายาวเป็นเรื่อย
อ่า อ๋อแต่ว่าตัดก็ดีเด้เนาะ
ตัดออกเป็น
ความคิดได้เพราะว่าหยังเพราะว่า ขันยาวหลายมันก็
มันก็มันบ่แม่นอันนี้แหมค่ะขึ้นแหมมันก็อันไม้งอกคือเก่าแหมมันก็สิเป็นอันโคนเป็นโคนไปได้สัวัสดีค่ะ
มันม่วนๆแหมเออ แม่นแม่นแม่น สวัสดีคร บ สวัสดีครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเล่นน้ำน้องกี้นะครับน้องกี้พิกัดเฮาอยู่ไสครับเนี่ย
อยู่อั่น บ้านหนองค่ะอยู่อำเภอเสลภูมิไหมค่ะ
ครับ
ค่ะ
จังหวัดร้อยเอ็ดเฮา
แม่นค่ะ
จังหวัดร้อยเอ็ดมื้อนี้อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ
ค่ะ
บ่ได้มาเบิ่งเขานะครับพ่อแม่พี่น้องครับมาเบิ่งหญ้านะครับ
ค่ะ
น้องกี้เว้าความเป็นไปเป็นมาเบิ่งไทบ้านเขาเจ้าปลูกข้าวเบิดรอบเฮาเบิดไว้นี่เฮาจะได้มาปลูกหญ้าเนาะ
อันความคิดก็คือว่าไอ้เฮ็ดข้าวแล้วมันค่าใช้จ่ายมันหลายไหมค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันมีเทิงค่าปุ๋ยค่าไอ้ข้าวพันธุ์ข้าวหยังไหมค่ะ
อืม
ก็เลยว่ามันขายได้แค่โล5 บาท7 บาทไหมค่ะ
ครับ
มันได้ส่ำนั้นเนาะ
ครับ
ก็เลยลองว่าเออสิเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้ไหมค่ะ
ครับ
เอาอย่างอื่นเราบ่อยากเฮ็ดข้าวแล้วไหมค่ะ
ครับ
ก็เลยลองเอาหญ้ามาลองมาปลูกเบิ่งไหมค่ะจ้ะ
อื มครับ เฮาปลูกโดนหรือยังครับน้องกี้
อัน เว้าถึงกับปลูกมาตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยค่ะปีที่แล้วก็ได้สิเข้าเดือนที่7ที่8แล้วค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ไทบ้านเพิ่นว่าจั่งใดตอนนั้นเพิ่นเหลียวเบิ่งเฮาโอ้มันเฮ็ดหยังเฮาคือ
เพิ่นว่าโอ๊ยผีบ้าวะเนาะเขาเจ้าพากันมาปลูกเฮ็ดข้าวกับของมาปลูกหญ้าก็เลยว่าบ้า
<laughs>
เฮ็ดจั่งใดเฮาลองเป็นผู้แรกไหมค่ะ
ครับ
เฮาก็น่าสิมันสิดีกว่าจั่งซี้ไหมค่ะจั่งซี้ไหมค่ะ
อื ม ครับ
ลองเป็นผู้แรกกับ แรกๆก็ผลตอบรับดีเด้ค่ะ
ครับ
เพราะว่าช่วงที่เฮามาเฮ็ดนี่เพิ่นเฮ็ดนาปังพอดีไหมค่ะ
อืมครับ
เพิ่นเฮ็ดนาปังแต่เฮาเฮ็ดหญ้า
ครับ <laughs>
<laughs> ก็สวนทางกัน แต่ว่าพอในช่วงเพิ่นเก็บเกี่ยวข้าวปังไหมค่ะ
ครับ อืมครับ
เฮาได้ขายหญ้าสองรอบสามรอบเพิ่นก็ป๊าด
อ๋อ
จั่งซี้ไหมค่ะ
ก็คือบ้านพร้อมกันนี่ล่ะกับซุมเฮ็ดนาปัง
แม่นค่ะ
ครับแต่ว่าเฮานี่ตัดหญ้าขายสองสามรอบแล้ว
แม่น
เพิ่นกำลังได้ตัดรอบเดียวได้เกี่ยวข้าวอืม
แม่นค่ะ คิดค่าเฉลี่ยใส่กันคือเฮาหักค่าใช้จ่ายค่าจ้าง ค่าปุ๋ยค่าแรงเฮาได้กำไรขายของเขาเด้ค่ะ
ครับ <laughs>
<laughs> ก็เลยว่านี่ล่ะค่ะน่าสิ จุดจบที่อยู่หน้าหญ้าไนนี่ล่ะค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ก็คือ มาคิดใส่กันแล้วเฮาขายสองรอบเพิ่นกำลังขายรอบเดียว
แม่นค่ะ
นะครับบัดนี้เฮาขายโลละจักบาทบัดนี้
อัน โลนถ้าจะเป็นหญ้า
หญ้า
ท่อนพันธุ์ไหมคะ
ท่อนพันธุ์ครับ
ค่ะก็สิอยู่ที่5 บาทไหมคะ
อืม
แต่ว่าใน5 บาทนี่เฮาก็ขายคือเฮาก็แถมให้ลูกค้านำไหมค่ะเพราะว่าแม่นหน้าสวน5
ครับอ๋อ
บาทแต่ว่าก็สิมีแบบว่าแถมให้ลูกค้าลูกค้ามารับเองเฮาไปส่งจั่งซี้ไหมค่ะ
ครับผม ครับ
มีแถมอะค่ะ
มีแถม5 บาทก็ซ้ำเถอะแต่ว่าให้แถมแถมหลายๆ
แม่นค่ะ แล้วก็สิมีแบบว่าลูกค้าอยากตัดเองจั่งซี้ไหมคะเฮาก็สิลดราคาให้
แถมหลายๆครับ อ๋อ
จาก5 บาทเป็น4 บาทเป็นไอ้3 บาทจั่งซี้ไหมค่ะ
แต่ก็เท่าที่คุยกันได้
แล้วแต่ แม่นค่ะ
นะครับอาจจะมีการลดหลั่นเนาะนะครับบัดนี้แนวทางตอนนั้นมาคือเทศปลูกหญ้าตอนปลูกเนี่ยปลูกยากบ่
แม่นค่ะ บ่เดะค่ะเราก็เตรียมแปลงคือจั่งเราปลูกข้าวนี่ล่ะค่ะไถแล้วก็ปั่นน่ะค่ะ
ครับ อืม
ให้มันเป็นขี้ตมจักหน่อยแหมค่ะ
ครับ
เราก็เอาท่อนพันธุ์แหมค่ะ
ครับ
มาโรยแล้วก็ ใส่ตอนนั้นกี้ใส่คนยำไหมค่ะใส่คนยำกับจ้างนี่แหละพี่น้องกับของนี่ไหมค่ะใส่คนยำ
อ๋อ ครับ มายำให้หญ้าซอยในเด้อผมนะ
แม่นค่ะ หญ้าซอยก็คือจังลงแขกไอ้ดำหน้านี่ล่ะค่ะ
อ๋อ <laughs> ครับคนก็เต็มกันหน้า
แม่นค่ะ
เอาเริ่มต้นเขาตอนแรกเขาปลูกจากไรตอนแรก
เอา มีหน้า10 ไร่ไหมค่ะเราก็ต้องมาไอ้หนูก่อนสิเฮ็ดเนาะหนูก็ต้องมาศึกษาว่า
ครับ ครับ
มันหาเทียมันหน้าแล้งหญ้าหยังเนาะหญ้ามันสิมีน้ำบ่จั่งซี้ไหมค่ะก็ต้องมาหนูก็เลยมาขุดสระ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็เฮ็ดไว้ถ้าให้เซาพักเซาห่มไหมค่ะหม้องพักหม้องอยู่ไหมค่ะก็เลยได้ปลูกอีหลีบ่แม่น7
อ๋อ
ไร่อะค่ะ7 ไร่
ครับ หักค่าหักพื้นที่
แม่นค่ะ
อยู่พื้นที่เช่า
แม่น
หักบ่อน้ำ
ค่ะ
เนาะหักสา
แล้วก็เฮ็ดถนนไหมค่ะ
เฮ็ดก็เฮ็ดถนนเพื่อง่ายต่อการ
ค่ะ แม่นค่ะแม่นค่ะ
เข้ามาเนาะเข้ามาเอาหญ้าเอาหยังนะครับเพื่อก็วางแผนไว้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือแนวคิดนะครับแนวคิดหลักๆของเพิ่นก็คือ
ค่ะ
รอบผลิตก็ไวนี่ล่ะเนาะ
แม่น
ปลูกหญ้าปกติจักมื้อเฮาได้เก็บเฮาได้เกี่ยวเนี่ย
ถ้าสมมุติว่าหนึ่งเรามีสัตว์เลี้ยงเนาะค่ะ
ครับ
มีสัตว์เลี้ยง20มื้อก็ตัดได้แล้วแหมค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าไอ้เราบ่ได้มีสัตว์เลี้ยงคือกี้นี่ปลูกขายโดยเฉพาะเนาะ
ครับ ครับ
45ถึง50มื้อกี้จั่งตัดเที่ยหนึ่งแหมค่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าสมมุติว่าไผมีงัวนี่บ่มีปัญหาเลย 20มื้อก็ตัดได้
ไผมีงัวเนี่ย 20 มื้อ ได้ตัด
ทางตัดทางแตกจั่งซี้แหมค่ะลงทุนเที่ยเดียว
โอ้ ลงทุนแต่เดียว
แม่นเพิ่นว่าปลูกได้เป็น10ปีจั่งได้โละเที่ยหนึ่งแหมค่ะ
สุดยอดเนาะ
หนูก็เลยว่าเออมันก็ไคกว่าเฮ็ดข้าวจั่งซี้แหมค่ะ
เฮ็ดข้าวหาพันธุ์หาหยังเนาะ
แม่นค่ะ
ทุกปี
แม่นค่ะ
ลงทุนหว่านไถทุกปี
แม่นค่ะ
แต่ว่าน้องกี้นี่คือจัดการเทื่อเดียวอยู่ได้10 ปีในการลงทุน
แม่นค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับบัดนี้การดูแลยากบ่ใส่ปุ๋ยใส่นั่นใส่นี่
อันบ่ยากเด้ค่ะคือหนึ่งเฮาตัดแบบแม่นบ่ค่ะ
ครับ
หลังจากตัดเตียนค่ะเฮาก็ปล่อยน้ำใส่น้องแล้วก็
อืม
ไอ้ ไผมีขี้งัวขี้ควายขี้หมูหรือว่าไอ้มีต้นทุนแหน่ก็ยูเรียค่ะใส่เลยค่ะแล้วก็สิเร่งเร่งยอดเร่งหยังแม่นงามเขียวเฮาก็ได้ตัดรอบไวอีกจั่งซี้แหมค่ะ
ครับ ครับ อืม ข้าวเดียวขึ้นละอื ม ครับ ครับโอ้
ประมาณนี้ค่ะ
ดูแลบ่ยากเนาะ
บ่ยากค่ะ
เว้าถึงว่าการดูแลบ่ยากนะครับพ่อแม่พี่น้องครับการดูแลหน้าหญ้าครับพ่อแม่พี่น้องครับเลี้ยวไปนี่เขียวนะครับหมู่เขาเฮ็ดนาข้าวแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดนาหญ้านะครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ว่าที่น้องกี้เห็นความแตกต่างก็คือรายได้นี่ล่ะเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะรายได้
รายได้ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันชัดเจน
ค่ะ
นะครับเพราะว่ารอบผลิตค่อนข้างที่จะไวนะครับการตลาดเป็นจังไดผู้ลางคนเป็นกังวลน้องกี้
การตลาดเดี๋ยวนี้มันก็หลากหลายเดะค่ะเพราะว่าหนูว่าไอ้อยู่ที่เรา
ครับ อืมครับ
ขยัน ขยันโพสต์ขยันหาลูกค้าค่ะบ่ยากเลยถ้าเรามีฐานที่ดีแหมค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็หนึ่งคือ บางคนลูกค้าบ่สะดวกมาเอาเฮามีรถรับส่งมีบริการอย่างอื่นจั่งซี้แหมค่ะเขาเจ้าก็อยากให้เราไปให้จั่งซี้แหมค่ะ
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
บริการ
ค่ะ
เนาะบริการนะครับแล้วก็ตลาดหลักๆสิฟังน้องกี้เว้าก็คือตลาดออนไลน์
แม่นค่ะออนไลน์
ส่งทั่วประเทศบ่
แม่นค่ะส่งทั่วประเทศค่ะ
โอ้ส่งทั่วประเทศเลย
แม่นค่ะส่งทั่วประเทศค่ะ
สุดยอดเนาะ นะฮะ
หรือว่าลูกค้าบ่อยากเป็นแบบว่ารับสดตัดสดอะค่ะ
ครับ
มีกระสอบนะคะจัดส่งทั่วประเทศคือกันค่ะ
อืม อืม
จะส่งให้ได้นะคะ
จัดส่งแบบผู้ใดอยากทดลองก่อน
แม่นค่ะ
อยากเอาไปปลูกอยากได้พันธุ์ไปปลูก
ค่ะ
เอาแบบทดลองเนาะแบบยัดใส่กระสอบกับบริการส่งทั่วประเทศ
ค่ะ ส่งคือกันค่ะ
หรือว่าเสียมาเอาเป็นตันเป็นหยังเฮาก็มีให้
แม่นค่ะ
เฮาก็มีให้นะครับผม
เราก็มีให้คือกัน
นี่คือแปลงหญ้าน้องกี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวพาพี่พาน้องย่างเลาะชมหญ้าเพิ่นครับ
ค่ะ
ครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้นะครับกับเบิงแปลงหญ้าเพิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวผมจะถามน้องกี้นะครับปลูกมาหลายปีแล้วนะครับเพิ่นว่าปลูกมาหลายปลูกมาปีกว่านะครับหลายเดือนขายหลายสุดแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่อนพันธุ์
ค่ะ
เขาเสียไปปลูกนะเขาเสียแบบใดน้องกี้
ท่อนพันธุ์นะคะไอ้ก่อนอื่นก็คือ
ครับ
45 45 มื้อ
บ่ต่ำกว่า 45มื้อ
แม่นค่ะคือดี
ครับ ดี
ดีพร้อมที่จะลงที่ดินลงตม
ครับ ลงอ๋อครับ
อันนี้คือจั่งใดก็ติด
จังได๋ก็ติดความพร้อม45มื้อบ่น้อยกว่า45มื้อ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ ก็จะมี เจ้าของแปลงหญ้าอธิบายให้ลูกค้าอยู่แล้วเนาะ
ครับ อ๋อน้องกี้จะอธิบายอยู่แล้วว่าแบบใดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แม่นค่ะ ค่ะ วิธีปลูกแล้วก็หญ้า
เดี๋ยวหาท่อนพันธุ์นะครับ
จ้าแม่นค่ะ
ท่อนพันธุ์นะครับที่เหมาะสม
อันนี้ท่อนพันธุ์เดี๋ยวสิพาเบิ่งเด้อค่ะ
เดี๋ยวให้เป็นตัวใดท่อนพันธุ์ที่ดีควรจะเป็นแบบใดนะครับ สำหรับ นี่นะครับดึงออกมาขวด นะครับ ได้การบอตัวนั้น
ได้ค่ะได้
ได้การนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่
ค่ะ มันก็สิมีหากนะคะ
อ๋อ
มีหากออกตามป่องนะคะ
อ๋อ
ออกตามป่อง
นี่
แม่นค่ะออกตามป่อง
เด้อ เพิ่นว่านี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ค่ะแต่ว่าเฮาเอาไปปลูกไอ้ต้นเฮาต้นที่เฮาไป
ต้น ครับ
ลาวสิบ่ได้แบบว่าเอาไปปลูกมันสิซื่นเป็นท่อนนี่
อ๋อครับ
ลาวก็สิแตกเป็นยอดใหม่
เราสิแตกเป็นยอดไม้เฮาสิก็คือเฮาเอาไปเพิ่นสิอยู่ทางนอนมัน
หมายถึงว่าต้นเก่าลาวก็สิตาย
อ๋อ
แม่นค่ะต้นเก่าลาวสิตาย
คันตายอย่าตกใจ
แม่นค่ะเพราะว่าลาวก็สิงอกจากป่องมาอยู่แล้วนะคะอันนี้บ่ได้ว่าลูกค้าเอาไปอุ้ยต้นเก่าตายมันบ่แม่นค่ะ
ครับ อ๋อครับ <laughs>
มันในต้นเก่าตายแต่ว่าลาวก็สิมีหากใหม่แล้วก็ยอดใหม่แทงออกมาตามขอบป่องแหมค่ะ
แทกออกมาตาม อ๋อตามขอบป่อง
ค่ะแต่นี่คืออยู่ที่ว่าหญ้าพันธุ์ดี
ครับ หญ้าครับ
มีรากพร้อมปลูกอันนี้ก็ติดแน่นอน
ครับผม
ค่ะ
พันธุ์ดีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ค่ะ
ท่อนพันธุ์แก่นะครับต้องแก่จัดเนาะ
แก้จัด แม่นค่ะแก้จัด
เอาเป็นแบบอ่อนๆให้งัวกินมันก็สิยากแน่
แม่นค่ะก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดินกับลูกค้าเอาไป
อืม
ความใส่ใจดินดีก็จะกระติดนะคะ
ครับผมดินดี อืม
ขึ้นอยู่กับ
คันมือใหม่ก็แนะนำเอาแก่ๆนี่ล่ะ
แม่นค่ะมือใหม่ก็แนะนำเอาแก่ๆนะคะก็คือแน่นอนติดแน่นอนนะคะ
ครับ โอเค แน่นอนแน่นอนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเอาเว้าพื้นเรื่องรายได้ก่อนมาเฮ็ดชั่วคราวนี่รายได้เป็นจังไดต่อเดือนบางช่วงพีคๆบางหันได้ยินข่าวว่าขายดี
ค่ะ ช่วงพีคๆช่วงพีคๆก็ได้20,000อยู่ค่ะ
ได้20,000ต่อเดือนหรือต่อมื้อ
20,000ต่อมื้อแต่ว่าอันนี้คือต้องหักค่าใช้จ่ายแล้วเด้ ฮะ
20,000ต่อมื้อเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นค่ะพีคสุดก็คือได้
20,000
มื้อละ15,000หลักหักค่าใช้จ่ายค่าแรง
ราคาค่าใช้จ่ายค่าแห้งแล้วเหลือมื้อละ 15,000
ค่ารถ แม่นค่ะค่ารถค่ากิน
ค่ารถค่ากินเนาะ
แม่นค่ะเฮาก็หักให้ผู้ตัดผู้ขนผู้รถไปส่งอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ ครับ
อันนี้ก็คือได้อยู่บูมๆคักๆช่วงหนึ่ง
บ่มบู รายได้เด้อครับพ่อพี่น้องสุดยอดเนาะ
<laughs> รายได้ อัน ได้จนว่าได้เฮียนหลังหนึ่งน่ะค่ะได้เฮียนหลังหนึ่ง
เฮ็ดบ่พอปีได้เฮือนหลังหนึ่ง
แม่นจนว่าเพิ่นว่าอู้บ่แม่นสิได้เซาเฮ็ดนามาเฮ็ดหญ้าแล้ว
<laughs>
<laughs> จนเพิ่นได้แซวแหมค่ะแต่ช่วงนี้ก็ยังแบบว่าก็ยังมีรายได้อยู่แต่ว่าอาจจะบ่ได้บูมปานใดนะคะเพราะว่าอันนี้ก็คือช่วงนี้เพิ่นเฮ็ดนาเนาะ
ครับ อืม ครับ เพิ่นเฮ็ดนาพื้นที่เพิ่นเบิดแล้วล่ะ
แม่นพื้นที่เพิ่นเบิดแต่ว่าก็ยังมีลูกค้าสนใจอยู่แต่ว่าก็หม้องไกลก็
สนใจหม้องใดหม้องว่างหม้อง
ใกล้เคียงเฮาเนาะเขาเจ้าก็
อ๋อ
รอน้ำรอหยังแหมค่ะ
ครับ อืม
ก็เลยต้องเป็นชะลออยู่ช่วงนี้แหมค่ะ
ครับ ครับเอาสำหรับน้องกี้ว่าช่วงที่เฮา เหมาะสมในการปลูกที่สุดเอาน้องกี้
ค่ะ
ปลูกหญ้าช่วงใดดีผู้มือใหม่ ระบบน้ำก็บ่มีหยังก็บ่มีนี่ล่ะอยากลองปลูกซื่อๆนี่ล่ะ
แนะนำเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยค่ะช่วงหน้าฝนหน้าเฮ็ดนานี่ล่ะถ้าผู้ใดแบบว่าลองสนใจคือกี้เนาะ
ครับ อืม ครับครับ
เพิ่นเฮ็ดนาเฮาเฮ็ดหญ้าเนี่ยก็ลองเอาไปปลูกเบิ่งนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็คือต้นทุนการ
ฮะ ลองเอาไปปลูกเบิ่ง
สูบน้ำสูบหยังก็สิบ่มีเนาะ
ระบบน้ำบ่มีถือว่าดีแฮงเนาะ
แม่ แม่นค่ะถือว่าดีแรง
ครับ
ลองเอาไปทดลองปลูกเบิ่งอะค่ะ
ครับ
อาจสิแบบว่าเป็นทางเลือกให้เกษตรกรรุ่นใหม่
ทางเลือกเนาะ สำหรับคนสนใจ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
คนมีงัวอยู่แล้ว
แม่น
คนว่าอยากทดลองเนาะอยากทดลองหญ้านะครับก็เอาข้อดีของหญ้าไนล์เอาเว้าให้พี่ให้น้องฟัง
แม่นค่ะ ข้อดีของหญ้าไนล์เลยค่ะ
ครับ
หนึ่งคือเลาทนน้ำทนแล้งเนาะ
ครับ
อันนี้ทนน้ำทนแล้ง
ลางหม้องลางบ่อนน้ำท่วมอยู่เด้ของน้องกี้เนาะ
แม่นค่ะ
ข้างหลังนะครับผมไปเบิ่งมาน้ำแช่นะครับบ่ตาย
แม่น บ่ตายค่ะ
ครับ
กะทนแล้งแล้วก็ทนน้ำท่วม
ครับ
นะคะระยะตัดไวนะคะสำหรับผู้ที่มีงัว
อืม มีงัว
แนะนำเลยอะค่ะอันนี้คือบ่อึดหญ้าให้งัวกินเพราะว่า20มื้อเราก็ตัดแล้วเนาะ
ครับ ครับ บ่อึดหยัง ครับ
ทั้งตัดทั้งแตกทั้งหนา
ครับ ครับเอา ครับเว้ามาอีกเทื่อหนึ่งเบิ่งอันเกี่ยวกับว่า คนเอาไปปลูกใหม่
จ้ะ
ตอแรกตอหยังนี่เพิ่นห่างๆแห้งๆนี่เพิ่นตกใจโอ๊ยมันบ่เป็นดอกมั้งเพิ่นว่า
เอา จ้า อันนี้ไอ้กะขึ้นอยู่กับไอ้ลูกค้าเนาะตอนที่เอาไปเทียแรกเนาะ
ครับครับ ครับครับ
ไอ้กะสิแนะนำว่าตอนไปปลูกอะค่ะ ลูกค้าปลูกห่างปลูกหนา
ครับอ๋อ
ถ้าสมมุติกี้ก็เริ่มที่ห่างคือกัน
ครับครับ
แต่ว่าบ่ต้องตกใจว่ามันตายบ่ตาย
ครับ
แล้วเราตัดไปเรื่อยๆแล้วก็สิคอยแตกหนาเองแต่ว่าการปลูกอะถ้าเราปลูกห่างมันก็สิใช้ระยะเวลาในการหนา
อ๋อ ครับ ในการหนาค่อนข้างโดนแน่อาจจะหลายรอบอาจจะถึง
ซ่า ซ่าแมนซ่า แมน
3 ถึง 4 รอบ
แมนค่ะ
การปลูกหนาเลยก็มีผลดี
ก็ แมนมีผลดีคือเทียแรกหนาเลย
แต่แรกหนาเลย
แมนค่ะ
ครับอันนี้ก็บ่ต้องตกใจน้องกี้เพิ่นว่าตัดไปเรื่อยๆของน้องกี้ก็ห่างๆคือกัน
แมนค่ะ แมนห่างๆคือกัน
จักสิเป็นบ่เป็นรอดบ่รอดคือกัน
แมนค่ะเฮาก็ลุ้นอยู่แต่ว่าเฮาก็สู้
<laughs> โอ
เพราะว่า
้
เฮาได้เฮ็ดแล้วเนาะ
ครับ
เฮาก็ต้องสู้ตัดไปเรื่อยๆแล้วก็ห่างนี่ขึ้นมา3-4เดือนก็หนาแล้วบ่มีหญ้าสมแล้วแต่กี้มีแต่หญ้าธรรมชาติหญ้าโน่นหญ้านี่
ครับ อืม บ่ต้องตกใจ
แม่นบ่ต้องตกใจ
ตัดไปเรื่อยๆหญ้าหมู่นั้นหายเอง
ตัดไปเรื่อยมันก็หายเองอะค่ะ
ครับ
ทุกคนเขาแนะนำมาว่าจั่งซี้เนาะ
อื
กี้ก็เป็นลูกค้าผู้หนึ่งที่ไปรับซื้อหญ้าจากแปลงหญ้าคือกันเพิ่นก็แนะนำมา
ม ครับ อืม
เฮามีหยังก็โทรปรึกษาเพิ่นคือกันคือจั่งถ้าสมมุติว่ามีลูกค้ามาซื้อของกี้ก็โทรมาปรึกษาได้
ครับ ครับ ปรึกษาให้คำแนะนำได้
แม่นให้คำแนะนำได้
เป็นจั่งใดแหน่
บ่หวงค่ะ
เป็นจั่งใดแหน่เวลาใดควรใส่ปุ๋ยควร
ค่ะ จ้ะ
ดูแลจั่งใดการตลาดควรสิไปแนวใด
ค่ะ
นะครับอันนี้คือ แปลงหญ้าน้องกี้นะครับผู้เฮ็ดบ่คือหมูนะครับเดี๋ยวไปเพิ่นเขียวเบิดว่าแต่มันเข้าบ่แม่นเด้อครับมีแต่หญ้าของน้องกี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่เป็นตะวันซ่อนหญ้าเพิ่นครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หญ้านี่คือท่อนพันธุ์ที่ดีนะครับเดี๋ยวดึงมาให้เบิ่งก่อนอุ้ย
ค่ะนี่เป็นหากค่ะ
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
อันนี้คือหญ้าแก่จัด
แกจัดเพราะเอาไปปลูก
ค่ะปลูกนี่ค่ะขี้ตมเป็นดิบๆๆจังซี่แหละค่ะเหยียบเลย
ขึ้นดีแม่นบ่
ค่ะขึ้นดีค่ะ
ขึ้นดีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอุ้ยเป็นตะออนซ่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเอาไปให้งัวเอาไปพันธุ์
ค่ะ เพราะว่า ค่ะ ค่ะมีดอกมีหยังแล้วเรียบร้อย
นะครับ มีดอกมีหยังเป็นหญ้าแก่จัดๆแบบนี้เหมาะแก่การปลูก
แม่นค่ะ เหมาะ
เนาะเหมาะแก่การปลูกจากนะครับพ่อแม่พี่น้องครับจากผู้ใดก็หัวขวนเนาะ
แม่น <laughs>
หัวขวนเป็นจะได้ซุมื้อนี่เขามาขอซื้อหญ้านำน้องกี่บ่
เพิ่นก็ อ้อมแอมเพิ่นว่าเดี๋ยวอั่นขายเขาก่อนสิลง <laughs> สิลงสิเอาจากนี่ล่ะบ่เอาไกลนะคะ
<laughs> โอ้
อันสิเอาจากนี่ล่ะแล้วก็ให้เฮาแบบว่ามีลูกค้าขายให้นำแหน่จั่งซี้แหมค่ะ
อ๋อเป็นเฮาเป็นแม่ค้ายเพิ่น
แม่นค่ะ
คันบ่คันของกี่เบิดก็ไปเอาน้ำพี่น้ำน้อง
แม่นค่ะ
ในละแวกเดียวกัน
นี่ล่ะค่ะข้างเคียงเขาเจ้าก็มาเว้าแล้วจั่งซี้แหมค่ะ
อ๋อมาเว้า ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งสิสร้างรายได้ให้ชุมชนเนาะ
แม่นค่ะ
อนาคตข้างหน้าก็รอติดตามต่อไปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับน้องกี้ฝากพี่ฝากน้องมือใหม่มีความสนใจแล้วก็ที่อยู่คันพ่อแม่พี่น้องสนใจอยากมาเบิ่งหน้าหญ้าคือผมมานะครับมาหาศึกษาดูงานมาเบิ่งพืชพันธุ์นะครับขอแบ่งขอหยังนะครับน้องกี้ฝากเบิ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะถ้าสมมุติว่ามีผู้ใดสนใจนะคะ
ครับ
ใกล้เคียงอยากได้หญ้ามาเบิ่งแปลงหญ้านะคะแถวนี้แวะมาเยี่ยมชมได้ค่ะแปลงหญ้าไอ้พนมหญ้าไนเสลภูมินะคะยินดีบริการนะคะ
ครับ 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 ครับ
แล้วก็ อันนี้ก็คือให้คำปรึกษาได้ตลอดไหมค่ะ
ครับ
ค่ะถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้อะค่ะ
ครับเอาฝากเบอร์น้องกี้
อันเบอร์081ค่ะ257ค่ะ5817ค่ะ
ออนไลน์ช่องทางออนไลน์
ออนไลน์ก็จะเป็นเพจพนมหญ้าไนเสลภูมิอะค่ะแต่เบอร์ Facebook ก็จะเป็น
ครับผม
หมูอ้วนน่ารักจังอะค่ะ
ครับ
ค่ะอันนี้จะติดตามได้เลยอะค่ะ
ครับฝากติดตามเนาะ
ค่ะ
นะครับผู้ใดมีความ สนใจนะครับพ่อแม่น้องครับพันหญ้านะครับพันหญ้าอยากมาขอแบ่งขอหยังนะครับหรือว่ามาเยี่ยมชมก็สามารถมาได้นะครับอยู่เสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับพ่อแม่พี่น้องครับจากผู้ใดกับหัวขวนนะครับมีรายได้มือละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
20,000 เพิ่นว่านะครับช่วงพีคๆนะครับมือละ
ค่ะ
20,000 นะครับพ่อแม่พี่น้องครับบ่ใส่ธรรมดาโอ้สุดยอดอีหลีนะครับมื้อนี้นะครับผมกับน้องกี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ